ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 2166 คนรักป่า จางลั่วเฉินครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งในบริเวณพระราชวังและถามอย่างสงสัย เหตุใดโลกที่โดดเด่นอีก3โลกจึงเข้ามาเกี่ยวข้องในครั้งนี้ โลกคุหลุนเป็นสมาชิกของจักรวาลตะวันตก หลังจากการลุกรานของสารนรก โลกสวรรค์ควรจะรับผิดชอบในสนามรบ โลกที่โดดเด่นของอีก3โลกไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเข้าไปมีส่วนร่วม แม้ว่าจะมีผู้ฝึกฝนจากโลกพันกู โลกเทพปีศาจและโลกว่านสู่ที่เข้ามาในโลกคุนหลุน แต่จำนวนของพวกเขาถูกจำกัดด้วยข้อจำกัดของศาลสวรรค์ ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขายังไม่ได้ส่งผู้มีอำนาจระดับสูงออกไป ตัวอย่างเช่น โลกว่านสู่ได้ส่งกลุ่มที่มีหลายร้อยคนออกไปเท่านั้น ซึ่งนำโดยซวนหยวนลี่คง ซึ่งอยู่ในระดับที่2ภายใต้ขั้นมหาเซียน พวกเขายังห่างไกลจากความสามารถในการส่งผลกระทบต่อการต่อสู้ครั้งใหญ่ โลกที่มีอำนาจเหนือกว่าทั้งสามไม่พอใจมานานแล้วกับการกระทำของโลกสวรรค์ในโลกคุนหลุน พวกเขาไม่ต้องการให้โลกสวรรค์ครอบงำโลกคุนหลุนต่อไป แต่พวกเขาไม่สามารถหาโอกาสที่เหมาะสมได้ เจ้าควรรู้ดีว่าโลกสวรรค์ไม่ต้องการเห็นโลกคุนหลุนฟื้นคืนชีพอีกครั้ง เมื่อโลกสวรรค์ครอบครองโลกนี้ ศาลสวรรค์จะพ่ายแพ้อย่างแน่นอนที่สุด เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น โลกที่มีอำนาจเหนือกว่าทั้งหมดจะได้รับบาดเจ็บสาหัส ผลกระทบจะยิ่งใหญ่มาก เทพจันทรากล่าวอย่างเคร่งขรึม จาลั่วเฉินพยักหน้า โลกสวรรค์ได้ทำสิ่งที่น่าอับอายมากมาย แน่นอนว่าพวกเขาคงกลัวว่าโลกคุนหลุนจะต้องชำระแค้นหลังจากกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง ดังนั้นพวกเขาจึงกระตือร้นที่จะทำลายโลกคุนหลุนมากกว่าสารนรก ด้วยเหตุนี้ โลกสวรรค์จึงได้เล็งเห็นต้นพีดาวเสาร์แล้ว พวกเขาต้องการทำลายรากเหง้าทางจิตวิญญาณของโลกใหม่นี้ และตัดความหวังในการฟื้นตัวของโลกคุนหลุนโดยสิ้นเชิง จางลั่วเฉินยังสงสัยว่าโลกสวรรค์อยู่เบื้องหลังการเกณฑ์กองทัพระดับเซียน30 ล้านคนอย่างง่ายดายของศาสนรกเพื่อปิดล้อมเมืองจักรพรรดิ สนามรบของโลกคุนหลุนถูกครอบงำโดยโลกสวรรค์อย่างสมบูรณ์ จะมีความหวังในชัยชนะได้ยังไง ถึงกระนั้นเขาไม่จำเป็นต้องเสี่ยงต่อการถูกประณามจากโลก เพื่อกำหนดกฎเกณฑ์ในโลกคุนหลุน มันเทียบเท่ากับการลุกรานผู้ฝนทั้งหมดในจักรวาล เทพจันทรามองไปที่จางลั่วเฉินด้วยความเฉยเมยและกล่าวว่า การกระทำของเจ้าได้ตั้งกฎเกณฑ์ในโลกคุนหลุนเพื่อปราบปรามโลกทั้งใบทำให้เกิดความโกลาหลมากเกินไป แม้แต่วังสวรรค์ก็ยังต้องตกตะลึง โลกที่มีอำนาจเหนือกว่าทั้งสามจึงใช้โอกาสนี้เข้าแทรกแซง พวกเขาต้องการครองสนามรบของโลกคุนหลุน และพลิกกระแสการต่อสู้ด้วยกัน เป็นเวลาหลายปีมาแล้วที่ศาลสวรรค์เสียเปรียบในการต่อสู้กับศาลนรก หากโลกนิรันดร์อื่นถูกทำลาย มันจะทำลายขวัญและกำลังใจของศาลสวรรค์อย่างร้ายแรง แน่นอนว่าตามการคาดเดาของข้า เทพเจ้าแห่งโลกคุนหลุนน่าจะอยู่เบื้องหลังการแทรกแซงของทั้งสามโลกที่มีอำนาจเหนือกว่า ในความเป็นจริงมีอีกสิ่งหนึ่งที่เทพแห่งจันทราไม่ได้กล่าวถึง ความแข็งแกร่งอันทรงพลังของจางลั่วเฉินดึงดูดความสนใจของทุกคน แม้ว่าเขาจะเป็นเพียงราชาเซียนตัวน้อยแต่เขาก็ไร้เทียมทานในโลกคุนหลุนแต่เขาถูกผลักไปไกลเกินไปใครจะรู้ว่าจะมีผู้เสียชีวิตในศาลสวรรค์กี่คน ดังนั้นไม่ว่ายังไงทุกคนก็ไม่อยากให้สถานการณ์บานปลายจนไม่อาจหวนกลับได้ ข้าเกรงว่าโลกที่มีอำนาจเหนือกว่าทั้งสามนั้นต้องการผลประโยชน์เพิ่มเติมจากโลกคุนหลุนด้วย จางลั่วเฉินหลีตาลง หลายสิ่งหลายอย่างขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์และความได้เปรียบไม่มีใครเป็นคนโง่อย่างไรก็ตามไม่ว่าในกรณีใดมันจะดีสำหรับโลกคุนหลุนหากโลกที่มีอำนาจเหนือกว่าทั้งสามควบคุมโลกสวรรค์ เทพจันทราตอบ จางลั่วเฉินพยักหน้าให้กับคำตอบของเทพจันทราเขาเห็นด้วยกับนางเมื่อทั้งสามโลกที่มีอำนาจเหนือกว่าผนึกกำลังกันโลกสวรรค์จะต้องระมัดระวังและไม่กล้าที่จะกล้าเกินไป ตราบใดที่พวกเขาสามารถซื้อเวลาได้เพียงพอโลกคุนหลุนก็จะสามารถลุกขึ้นได้อีกครั้ง ดังนั้นการต่อสู้ในเมืองจักรพรรดิจึงมีความสำคัญมากหากพวกเขาแพ้สถานการณ์การต่อสู้ในโลกคุนหลุน จะได้รับผลกระทบอย่างมาก ในไม่ช้ากองทัพทั้งสามโลกจะเข้าสู่โลกคุนหลุน แม้ว่าพายุจะสงบลงแล้วแต่เจ้าควรเก็บตัวเงียบๆและพยายามอย่าสร้างปัญหาอีกต่อไป เทพจันทราเตือน ด้วยคำพูดดังกล่าวเทพจันทราก็หายไป ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเทพจันทรามีส่วนอย่างมากในเรื่องนี้ท้ายที่สุดแล้วจางลั่วเฉินก็เป็นผู้ฝึกฝนของโลกกวางหัน สิ่งใดก็ตามที่เขาทำจะเกี่ยวข้องกับโลกกวางหัน โชคดีที่เทพจันทรามีพลังมหาศาลมิฉะนั้นจางลั่วเฉินคงไม่ไร้กังวลเหมือนกับตอนนี้ รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นในดวงตาของจางลั่วเฉินเขาค่อนข้างพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้ โลกที่มีอำนาจเหนือกว่าทั้งสามที่ส่งกองทัพมาในเวลานี้สามารถแก้ไขสถานการณ์เร่งด่วนในเมืองจักรพรรดิและเพิ่มโอกาสในการได้รับชัยชนะอย่างมาก ในเวลาเพียงวันเดียวทั้งสามโลกที่มีอำนาจเหนือกว่าได้ส่งกลุ่มกองทัพระดับเซียนซึ่งนำโดยมหาอำนาจระดับสูงของพวกเขาเป็นการส่วนตัว ทันทีที่พวกเขาเข้าสู่เมืองจักรพรรดิความโกลาหลครั้งใหญ่ก็เกิดขึ้น ผู้นำของโลกเทพอสูรเจ้าชายเทียนเผิงมีชื่อเสียงสูง ทันทีที่เขาเดินออกมาจากค่ายกลเคลื่อนย้ายมิติเขาก็มุ่งหน้าตรงไปยังเมืองจักรพรรดิและท้าทายมหาอำนาจจากศาลนรก ชนชั้นสูงจากเผ่ามรณาก้าวมายอมรับการท้าทายทั้งสองต่อสู้กันเกือบ 2,000 กระบวนท่าและองค์ชายเทียนเผิงก็ได้รับชัยชนะ นี่เป็นชัยชนะที่หาได้ยากสำหรับศาลสวรรค์มันช่วยเพิ่มขวัญกำลังใจของพวกเขาได้อย่างมากและทุกคนในเมืองจักรพรรดิก็ตะโกนว่าเจ้าชายเทียนเผิง เจ้าชายเทียนเผิงเป็นอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้ของตระกูลหินทองคำ เส้นชีพจรโลหิตโครงสร้างกระดูกและความถนัดของเขาล้วนแต่มีระดับสูงสุดด้วยความแข็งแกร่งของเขาเองเขาได้ปราบปรามอัจฉริยะผู้ชั่วร้ายจากเผ่าต่างๆในโลกเทพปีศาจทำให้พวกเขาแทบหยุดหายใจ ตามหลังอย่างใกล้ชิดคือ ราชาเซียนว่านจ้าน จากโลกว่านสู่ก็เดินออกมาจากเมืองและต่อสู้กับชนชั้นสูงของเผ่าหินหลังจากผ่านไป 3,000 กระบวนท่าเขาก็ราบภูเขาทางตอนเหนือของเมืองจักรพรรดิจนแผ่นดินแห้งแล้ง แม้ว่าราชาเซียนว่านจ้านจะไม่ชนะในการต่อสู้ครั้งนี้แต่เขาก็ไม่แพ้เช่นกัน เขาได้รับเสียงเชียร์อย่างมาก ท้ายที่สุด ในช่วงเวลาไม่กี่ครั้งที่ผ่านมามหาอำนาจของศาลสวรรค์และศาลนรกได้สูญเสียมากกว่าที่พวกเขาได้รับเมื่อต่อสู้กันเองมีเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้นที่พวกเขาเสมอกัน น่าเสียดายที่ผู้นำของโลกบ้านกัวนั้นต่ำเกินไปเขาไม่ได้เคลื่อนไหวใดๆซึ่งทำให้ผู้ฝึกฝนทั่วทั้งมุมโลกผิดหวัง ในทางกลับกันหลังจากปราบปรามผู้บังคับใช้กฎสวรรค์ทั้ง6คนเป็นเวลา3วันจางลั่วเฉินก็ปล่อยพวกเขาและให้พวกเขากลับไป ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาคือผู้บังคับใช้กฎสวรรค์ยิ่งไปกว่านั้นวังสวรรค์เลือกที่จะยืนเคียงข้างโลกคุหลุนในครั้งนี้ดังนั้นจางลั่วเฉินจึงต้องถอยออกมาไปตามธรรมชาติ หากเขายังคงปราบปรามผู้บังคับใช้กฎสวรรค์เขาจะถูกโจมตีโดยกลุ่มของโลกสวรรค์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งจะเป็นผลเสียต่อสถานการณ์ปัจจุบันจางลั่วเฉินไม่ได้อยู่ในพระราชวังจิ๋วเว่ยเป็นเวลานานท้ายที่สุดมันเป็นของจักรพรรดิหญิงชื่อเหยาถ้าไม่ใช่เพราะซิเว่อูเย่เขาอาจจะไม่ได้ก้าวเข้าไปด้วยซ้ำหลังจากขอให้สตรีเก้าสวรรค์ติดตามข่าวของหยานวูเซินและจางลั่วเฉินก็มาที่บ้านพักของหยินหยวนเฉินในเมืองจักรพรรดิมันไม่ใช่ลานขนาดใหญ่แต่มันเงียบสงบและสง่างามมากมันอยู่ติดกับทะเลสาบจิตวิญญาณสีฟ้าใส จางลั่วเฉินยังคงสนใจหยินหยวนเฉินมาก ในฐานะหลานชายของเจ้าหวนเทียนในความทุกข์ยากทั้ง10เขาน่าจะรู้ความลับเมื่อ100,000 ปีก่อนใช่ไหม เมื่อจางลั่วเฉินเห็นเขาเขาก็ให้อาหารปลาตามลำพังริมทะเลสาบ เขาให้อาหารปลากลีบดอกสีขาวแล้วก็หิมะแก่พวกเขามันเหมือนกับพายุหิมะทุกครั้งที่โรยกลีบดอกไม้ ปลาในทะเลสาบก็กระโดดขึ้นมาหากลีบดอก ขณะที่เขาได้ยินเสียงฝีเท้าของจางลั่วเฉินอยู่ข้างหลังเขาหยินหยวนเฉินก็ยิ้มและพูดว่า เห็นพวกเขาไหมพวกเขาคือเพื่อนของข้าเราโตมาด้วยกันเมื่อใดก็ตามที่ข้ามีเรื่องในใจข้าจะบอกพวกเขา เมื่อข้ามาถึงโลกคุนหลุนข้าพาพวกเขามาที่นี่ด้วย ข้าไปที่ทะเลสาบเซียนหยวนในโลกเทพปีศาจเพื่อรับน้ำในทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์ ข้าไปที่โลกเฉียนลุ่ยและซื้อกลีบดอกไม้100,000 กลีบเพราะข้ารู้ว่าพวกเขาชอบมัน โลกเฉียนลุ่ยนี่คือโลกพันเกสรนะครับ จางลั่วเฉินกล่าวว่าช่างเป็นคนที่โดดเดี่ยวจริงๆที่ได้เป็นเพื่อนกับปลา ใช่แล้วความเหงาอาจเป็นเรื่องยากในบางครั้งน่าเสียดายที่คนอย่างข้าถูกกำหนดให้ต้องเหงา หยินหยวนเฉินพูดด้วยเสียงต่ำ พูดตามหลักเหตุผลแล้วปู่และย่าของเขาต่างก็เป็นเทพเจ้าทั้งคู่สถานะของเขาควรจะโดดเด่นในฐานะขุนนางในโลกสวรรค์ อย่างไรก็ตามสายเลือดของเจ้าหวนเทียนในความทุกข์ยากทั้ง10ได้ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเขาถูกกำหนดไว้แล้วว่าเขาจะไม่สามารถรวมเข้ากับโลกสวรรค์ได้อย่างแท้จริงเขาจะถูกโดดเดี่ยวไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนก็ตาม จางลั่วเฉินอดไม่ได้ที่จะรู้สึกถึงหยินหยวนเฉิน เขารู้สึกเหงาหลายครั้งเช่นกัน มันยากที่จะหาคนคุยด้วย หยินหยวนเฉินหันกลับมาและยิ้ม ข้าได้ยินว่าเจ้ามีความสัมพันธ์พิเศษกับนางฟ้าและดอกไม้ ครั้งต่อไปที่ข้าไปที่โลกเฉียนลุ่ยเพื่อซื้อกลีบดอกไม้ เจ้าช่วยคุยกับนางฟ้าและดอกไม้และขอให้นางเสนอราคาที่ถูกกว่าให้ข้าได้ไหม ของในโลกเฉียนลุ่ยนั้นไม่ถูกเลย หยินหยวนเฉินกล่าว มีแต่เจ้าเท่านั้นแหละที่จะซื้อกลีบดอกไม้ในราคาที่สูงในโลกเฉียนลุ่ยเพื่อเลี้ยงปลาน่ะ อิจฉาปลาพวกนี้จังเลย ที่มีเจ้านายที่ดีและไม่ต้องกังวล จางลั่วเฉินกล่าว บางครั้งการเป็นปลาก็ดีกว่าเป็นมนุษย์ หยินหยวนเฉินโปรยกลีบดอกไม้อีก 2-3 กลีบแล้วบอกว่า พี่จางช่วงนี้งานของเจ้ายุ่งมาก เจ้ามีเวลามาที่บ้านของข้าได้ยังไง อะไรกัน เจ้าไม่ต้อนรับข้าอย่างนั้นเหรอ จางลั่วเฉินถาม แน่นอนข้ายินดีต้อนรับเจ้า ข้ามีชาดอกพลับพลึงแดงจากโลกเฉียนรุ่ย เจ้าอยากลองไหมล่ะพี่จาง แน่นอนสิ จางลั่วเฉินตอบ ทันใดนั้นหยินหยวนเฉินก็พาจางลั่วเฉินไปที่ศาลาริมทะเลสาบและเริ่มชงชา หยินหยวนเฉินเป็นคนที่มีความประณีตมาก คำพูดและการกระทำของเขาทั้งอ่อนโยนและสง่างาม มันยากที่จะจินตนาการว่ามหาอำนาจระดับราชาเซียนจะสนุกกับการชงชาและให้อาหารปลา ชาและเส้นทางเชื่อมต่อกัน ขณะที่พวกเขาดื่มชา จางลั่วเฉินและหยินหยวนเฉินก็เริ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับเส้นทาง ในฐานะมหาอำนาจระดับสูงที่รองจากมหาเซียน มีหลายสิ่งที่จางลั่วเฉินและหยินหยวนเฉินสามารถพูดคุยกันได้อย่างไม่ต้องสงสัย ตัวอย่างเช่น หยินหยวนเฉินก็ฝึกฝนวิชากระบี่เช่นกัน จางลั่วเฉินสามารถได้คำแนะนำเขาได้มากมาย แม้ว่าจางลั่วเฉินจะทรงพลัง แต่เขากลับไม่ค่อยฟังเทศจากมหาอำนาจเลย มีหลายสิ่งที่เขาไม่ได้เรียนรู้อย่างเป็นระบบ เขาต้องคิดออกด้วยตัวเอง เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เขาจะมีข้อสงสัย และหยินหยวนเฉินก็สามารถตอบคำถามเหล่านั้นแทนเขาได้ ท้ายที่สุดแล้วหยินหยวนเฉินมาจากภูมิหลังที่ไม่ธรรมดา ปู่และย่าของเขาเป็นทั้งเทพเจ้า ในบางแง่มุมความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับเส้นทางนั้นลึกซึ้งกว่าของจางลั่วเฉิน สำหรับจางลั่วเฉิน การพูดคุยเกี่ยวกับเส้นทางกับหยินหยวนเฉินสามารถผ่อนคลายความเครียดของเขาได้ หากเขาโชคดี เขาอาจจะพบโอกาสในการฝึกฝนเส้นทางแห่งกาลเวลาและมิติ เพื่อความสมบูรณ์แบบ บนพื้นผิวของทะเลสาบ จิตวิญญาณกระบี่ของจางลั่วเฉินร่ายรำกระบี่ยาวที่ควบแน่นด้วยพลังปราณ เขาฝึกฝนวิชากระบี่ทุกประเภทอย่างไม่เป็นทางการ จากง่ายไปยาก และจากซับซ้อนไปสู่ง่าย เขาแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในเส้นทางกระบี่อย่างเต็มที่ ข้าชื่นชมพรสวรรค์ของพี่จางในด้านวิชากระบี่จริงๆ เจ้าเข้าถึงความสมบูรณ์แบบด้วยตัวเอง เจ้าไม่ได้ด้อยไปกว่าเทพกระบี่ตำนานในยุคกลางของโลกคุนหลุน หยินหยวนเฉินถอนหายใจ จางลั่วเฉินกล่าวว่า การฝึกฝนวิชากระบี่ของข้าไม่มีอะไรเลย เมื่อเทียบกับเทพกระบี่แล้ว ข้ายังห่างไกลจากมันมากนัก เทพกระบี่คืออะไร แน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่เทพเจ้าที่ฝึกฝนวิชากระบี่เท่านั้น เช่นเดียวกับผู้ฝึกฝนระดับเซียนไม่ได้ถูกเรียกว่าเซียนกระบี่โดยเริ่มแรก พวกเขาต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขบางประการ ในการที่จะเป็นเซียนกระบี่ หนึ่งในข้อกำหนดเบื้องต้น คือการฝึกฝนปราณกระบี่ให้อยู่ในระดับที่สมบูรณ์แบบหรือเทียบเท่ากับสิ่งนั้น อย่างต่อเนื่องเพื่อจะเป็นเทพกระบี่ เราต้องเชี่ยวชาญหลักวิชากระบี่ ซึ่งยากเกินกว่าจินตนาการ ด้วยเหตุนี้มีผู้มีอำนาจเพียงไม่กี่รายในโลกที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นเทพกระบี่ พี่จางเจ้าไม่จำเป็นต้องดูถูกตัวเอง เมื่อพูดถึงเรื่องนั้น เทพกระบี่ตำนานในยุคกลางของโลกคุหลุนมีความเชื่อมโยงบางอย่างกับเจ้า เขามาจากพรรคเหลียงอี้ และเป็นที่รู้จักในชื่อของเทพกระบี่หมิงซิน เขาฝึกฝนเคล็ดกระบี่และอักษร และความสำเร็จของเขาในด้านวิชากระบี่นั้นงดงามมาก พระราชวังกระบี่ที่เป็นที่รู้จักในนามดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนักกระบี่ แต่ในยุคนั้นอัจฉริยะทั้งหมดที่ได้รับการฝึกฝนถูกปราบปรามโดยเทพเจ้ากระบี่หมิงซิน ความสำเร็จของพี่จางไม่ได้เลวร้ายไปกว่าความสำเร็จของเทพกระบี่หมิงซิน อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำหยินหยวนเฉินกล่าวด้วยความชื่นชมอย่างยิ่ง จางลั่วเฉินอดไม่ได้ที่จะประทับใจกับคำพูดเหล่านั้น ครั้งหนึ่งเขาเคยแปลงร่างเป็นหลินเย่และเข้าสู่พรรคเหลียงอี้เพื่อฝึกฝน เขาถือได้ว่าเป็นศิษย์ของพรรคเหลียงอี้เมื่อมองเช่นนี้ เขามีความเชื่อมโยงบางอย่างกับเทพกระบี่หมิงซินจริงๆ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เซียนกระบี่จ้างเย่ได้มอบโลหิตเทพให้เขาหนึ่งหยด เขาบอกว่ามันเป็นของเทพเจ้า ผู้ฝึกฝนกระบี่ในยุคกลาง อาจเป็นของเทพกระบี่หมิงซินหรือเปล่า พรรคเหลียงอี้มีรากฐานที่แข็งแกร่งมาก นอกจากปรมาจารย์ทั้งสามแล้ว ยังมีบุคคลที่มีชื่อเสียงอีกมากมายในประวัติศาสตร์ ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงสามารถเจริญรุ่งเรือง และเป็นผู้นำของพรรคต่างๆ ในภาคตะวันออกได้ เนื่องจากมีบุคคลที่ทรงพลัง เช่นเทพกระบี่หมิงซิน จึงมีแนวโน้มว่าพรรคเหลียงอี้จะมีความรู้บางอย่างหลังจากกระบี่ที่10 แม้ว่าโลกคุนหลุนจะได้รับสืบทอดวิชากระบี่อันยิ่งใหญ่ทั้งสี่ แต่วิชาที่ทรงพลังที่สุดคือ หอกระบี่อย่างไม่ต้องสงสัย เคล็ดกระบี่และอักษรเป็นเคล็ดวิชากระบี่ลับสุดยอดที่ทุกคนในจักรวาลปรารถนา พี่หยินจะรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์เมื่อ100,000 ปีก่อนมากแค่ไหน จางลั่วเฉินถาม หยินหยวนเฉินคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ100,000 ปีก่อนถือเป็นเรื่องต้องห้าม น้อยคนนักที่จะกล้าพูดถึงมัน ข้าเคยได้ยินท่านยายพูดอยู่บ้างเท่านั้น การต่อสู้ครั้งนั้นน่าเศร้าอย่างยิ่ง เทพเจ้าครึ่งหนึ่งเสียชีวิตในศาลสวรรค์ ซึ่งรวมถึงเทพเจ้าผู้ไร้เทียมทานมากมาย เช่น นักบวชสือหมีเซิ่งเซิง และเทพนพเคราะห์ผ่านไปหลายปีแล้ว แต่ก็ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญว่าทำไมการต่อสู้ขนาดใหญ่ระหว่างศาลสวรรค์และศาลนรก จึงไม่ค่อยเกิดขึ้นอีกต่อไป ในระหว่างการต่อสู้นั้น โลกคุนหลุนประสบความสูญเสียอย่างหนัก และผู้ทรงอำนาจเกือบทั้งหมดก็เสียชีวิต แต่ในความคิดของข้ามีบุคคลที่ไม่มีใครเทียบได้มากมายในโลกคุนหลุน พวกเขาไม่ควรตายทั้งหมด อาจจะยังมีผู้รอดชีวิตอยู่ แค่เราไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน หยินหยวนเฉินหยุดครู่หนึ่งและพูดว่า ตัวอย่างเช่นเจ้าหวนเทียนในความทุกข์ยากทั้ง10นั้นไม่มีใครเทียบได้ ผู้นำของ10เผ่าในศาลนรกรวมพลังกันเพื่อโจมตีเขา แต่เขาสามารถแยกตัวมาจากวงล้อมของพวกเขาและหลบหนีไปได้พร้อมกับอาการบาดเจ็บบางส่วน ต่อมาเขาได้สังหารเทพเจ้าหลายสิบคนในศาลนรก แม้แต่ดวงดาวบนท้องฟ้าก็ยังสั่นสะท้าน น่าเสียดายในที่สุดเจ้าหวนเทียนในความทุกข์ยากทั้ง10ยังคงถูกทุบตีจนร่างเซียนของเขาแตกสลาย โลหิตเทพของเขาย้อมท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเป็นสีแดง และดาวเคราะห์ศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็สลัว ไม่มีใครรู้ว่าศัตรูที่น่าสะพรึงกลัวของเจ้าหวนเทียนในความทุกข์ยากทั้ง10เผชิญหน้าเป็นอย่างไร ท่านยายบอกข้าว่าหลังจากการต่อสู้ครั้งนั้น ครั้งหนึ่งนางสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของเจ้าหวนเทียนในความทุกข์ยากทั้ง10ในเรื่องความลุ่มหลง มันอ่อนแอมาก และไม่นานก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย อย่างไรก็ตาม ท่านยายของข้าเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ว่า เจ้าหวนเทียนในความทุกข์ยากทั้ง10ยังมีชีวิตอยู่ แต่มีความเป็นไปได้มากที่เขาจะออกมาจากจักรวาลที่เต็มไปด้วยดวงดาวนี้ไปแล้ว จุดแห่งความสิ้นหวังตั้งอยู่ที่ขอบจักรวาล มันเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยดวงดาวที่แปลกและอันตรายอย่างยิ่ง แม้แต่เทพเจ้าก็ยังพบกับความตายได้หากพวกเขาเข้าไป มีตำนานเล่าว่าหลังจากที่ผ่านจุดแห่งความสิ้นหวังไปแล้ว เราสามารถออกไปจากกาแล็กซี่นี้และไปยังโลกด้านนอกได้ ดวงตาของจางลั่วเฉินเปล่งประกายด้วยแสงแปลกๆ นอกจากนักบวชซุยหมีเซิ่งเซิงแล้ว ชื่อที่เขาได้ยินมากที่สุดก็คือเจ้าเหวินเทียนแห่งความทุกข์ยากทั้ง10ซึ่งเคยเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกคุนหลุน เขามีชีวิตอยู่มา10ความทุกข์ยากหยวนหุยและทิ้งตำนานไว้มากมายนับไม่ถ้วน มีเทพเจ้ากี่คนในศาลสวรรค์และศาลนรกที่สามารถอยู่รอดจากความทุกข์ยากหยวนหุยมากมายโดยไม่ตาย ในความเป็นจริงมันยากมากที่จะมีชีวิตรอดจากความทุกข์ยากหยวนหุย2หรือ3ครั้ง มหาอำนาจระดับสูงเกือบทั้งหมดในหมู่เทพเจ้ามีความสามารถในการควบคุมกฎ ความทุกข์ยากหยวนหุยที่เหล่าเทพต้องเผชิญนั้นน่ากลัวอย่างยิ่ง หากไม่สามารถควบคุมกฎได้ ส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถมีชีวิตรอดได้แม้แต่ครั้งเดียว ดังนั้นเทพเจ้าส่วนใหญ่ในจักรวาลจึงเป็นเทพเจ้าองค์ใหม่ที่ไม่เคยมีประสบการณ์กับความทุกข์ยากหยวนหุยมาก่อน ตัวอย่างเช่นหยานเสินจากพระราชวังเทพแห่งคุณความดี และเจ้าโลหิตเอ๋อเจียแห่งพระราชวังเทพสงครามโลหิตอยู่ในหมวดหมู่นี้ ข้าสงสัยมาตลอดว่าใครเป็นคนตัดต้นพฤกษาเทียมฟ้า ซึ่งตัดเส้นทางการเป็นเทพเจ้าของผู้ฝึกฝนในโลกคุนหลุนไป จางลั่วเฉินกล่าว ทันใดนั้นสีหน้าของหยินหยวนเฉินก็กลายเป็นเรื่องจริงจัง ผู้ที่โค่นต้นพฤกษาเทียมฟ้านั้นเป็นคนชั่วร้ายอย่างยิ่ง ถ้าเอ่ยชื่อเขาจะสัมผัสได้ อย่าพูดถึงมันจะดีกว่า ทุกอย่างปกติดี ข้าแค่อยากจะรู้ ข้าจะไม่รุกรานการดำรงอยู่เช่นนั้น จางลั่วเฉินกล่าว หยินหยวนเฉินลังเลอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่า นี่เป็นความลับสุดยอดนะ ตามการคาดเดาของท่านยาย ชายผู้ชั่วร้ายคนนั้นน่าจะเป็นยักษ์จากเผ่าหินที่เรียกว่าฮวงเทียน ฮวงเทียนน่ากลัวมาก เขาเปิดโลกใบใหญ่ที่พื้นที่ที่วุ่นวายของศาลนรกด้วยตัวเขาเอง พลังศักดิ์สิทธิ์ของเขาไม่มีสิ้นสุด และเขาได้เชี่ยวชาญหลักธรรมอันทรงพลัง ข้าสงสัยว่าเขาฆ่าเทพเจ้าไปกี่คนในศาลสวรรค์ หยินหยวนเฉินกลัวชายคนนี้จากเผ่าหินมากเขาไม่ต้องการพูดถึงเขามากเกินไปเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ฮวงเทียนสัมผัสได้ฮวงเทียนเหรอ จางลั่วเฉินพึมพำขณะที่ชื่อนั้นจารึกไว้ในสมองของเขา เขาตัดต้นพฤกษาเทียมฟ้าและความหวังของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลกคุนหลุนออก ผู้ฝึกฝนคนใดก็ตามในโลกคุนหลุนตราบใดที่พวกเขาแข็งแกร่งเพียงพอก็อยากจะฆ่าเขาเป็นการส่วนตัวเพื่อเป็นการแก้แค้น และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไอสิ่งที่เรียกว่าจุดแห่งความสิ้นหวังที่ตั้งอยู่ขอบจักรวาลเนี่ย มันเป็นคำว่า disenchantment นะแต่ผมไม่รู้ว่าจะแปลว่าอะไร ความไม่ลุ่มหลงหรือว่า หมดความสนใจหรือว่าหมดเสน่ห์อะไรสักอย่างนี่แหละแต่มันไม่เข้ากับชื่อสถานที่เลยผมก็เลยไม่รู้จะเรียกอะไรดีต้องอ่านไปเรื่อยเผื่อจะมีคำใหม่มาบางทีตัวนิยายเนี่ย เปลี่ยนคำเรียกภาษาอังกฤษอะที่มาความหมายใกล้เคียงกันเราก็ต้องมาคอยเรียบเรียงดีๆใหม่อย่างโลกพันเกสรเนี้ยกับโลกเฉียนลุยบางทีก็มาเป็นชื่อภาษาอังกฤษเลยบางทีก็มาเป็นชื่อจีนบ้างอะไรบ้างผมก็ต้องมาค้นหาอีกทีว่ามันเป็นอะไรกันแน่โลกเฉียนลุยเงี้ยคือโลกพันเกสรเป็นโลกของ นางฟ้าร้อยดอกไม้ผมก็ต้องมาเปรียบเทียบกันคำเรียกอาจจะเปลี่ยนไปบ้างแล้วแต่สถานการณ์นะครับอยากให้เข้าใจตรงกันเนาะเผื่อว่าใครงงอะไรก็ถามได้ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอให้ฟังกันอย่างสนุกสนานต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามทุกวันนะ